สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้มาเป็นพิธีกรนะคะ ในงานมงคลสมรสนะคะ ของคุณโบ๊ทแล้วก็คุณเตยนะคะ ในวันนี้นะคะ หลายๆท่านนะคะ แขกท่านผู้มีเกียรติอาจจะยังไม่ทันเห็นหน้าเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ คุณโบ๊ทและคุณเตยนะคะ คุณโบ๊ทพงษ์พิทักษ์อัคมีจิต และคุณเตยนฤมลมลิทองบนเวทีค่ะ เชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดินคนคู่กันมาน่ารักมากเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ครับวันนี้ก็ถือว่าสุดซึ้งนะครับผู้ที่มีความหล่อเหลากันและสวยซึ้งที่สุดในงานนะครับ คุณโบ๊ทและก็คุณเตยนะครับ คุณพงษ์พิทักษ์อัคมีจิตนะครับเจ้าบ่าวคุณหล่อวันนี้เป็น คู่บ่าวคู่สาวนะครับตัวนี้ต้องทนุถนอมเวลาขึ้นขอช่างภาพนะครับตัวนี้ นะครับเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะครับ
เจ้าบ่าวนี่หล่อเหมือนคุณพ่อเลยนะคะ
มันอยู่แล้วนะครับทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวด้วยสวยเหมือนแม่หล่อเหมือนพ่อที่จริงก็มาด้วยกัน
มาด้วยกัน <laughs> ค่ะ
<laughs> โอกาสนี้ก็เรามีประธานผู้มีอาวุโสสูงสุดในงานซึ่งจะให้เกียรติมาคล้องมาลัยวันนี้มีท่านนะครับก็ให้ได้แจ้งด้วยมีท่านนะครับไปเชิญด้วย
ได้ค่ะ เบื้องต้นนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ จะขอเชิญนะคะ คุณพ่อของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ คุณพ่อสมชัยอัคมีจิต และคุณแม่วัฒนาอัคมีจิตค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ปรบมือเป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคุณพ่อเจ้าบ่าวนะครับและคุณแม่เจ้าบ่าว เจ้าสาวนะครับคุณฝ่ายญาติทางฝ่ายเจ้าสาวครับวันนี้ นะครับคงจะเตรียมพร้อมนะครับสำหรับคุณวราพรแม่วราพร มะลิทอง <laughs>
เรียนเชิญคุณแม่วราพรมะลิทองด้วยนะคะ เชิญบนเวทีเลยค่ะ
เชิญพบกันเลยครับจะได้ถ่ายรูปร่วมกัน เชิญด้านหน้าเลยคู่บ่าวคู่สาวด้านหน้าเลยครับ
เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวถามคุณโบ๊ทนิดนึงค่ะ ถูกใจตรงไหนของเจ้าสาวคะ
ถามเลยเหรอ ไอ้โอ้เพื่อเป็นการเสียเวลาครับคือไม่ต้องคือรอ เจ้าภาพและก็แขกประธานผู้มีเกียรติยังมาไม่ถึงก็ถามความรู้สึกเลยนะครับ พิธีกรรู้สึกว่าใจร้อน <laughs> พิธีกรไปรุ่นอ่ะตามสบายนะครับอ่ะคนละไมเลย
Test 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 หนึ่งสองสามชัดเจนนะคะ ยินชัดเจนนะ Test test อ่ะเราถามใหม่ เมื่อสักครู่ตอบหรือยังคะเจ้าบ่าว
น่ารักครับ
น่ารักอย่างเดียวเลยเหรอคะเจ้าบ่าว
ครับครับ
น่ารักอย่างเดียวสงสัยเจ้าบ่าวเขินเนี่ยถามเจ้าสาวดีกว่า เจ้าบ่าวนี่ไปได้มายังไงคะ คำคำถามนี้หลาย ๆ ท่านอยากทราบค่ะ ออกอาการอายธรรมดาละค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาว เจ้าบ่าวก็หล่อเจ้าสาวก็สวยนะคะ เหมาะกันกิ่งทองใบหยกนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวนะคะ คุณพ่อสมชัยอัคมีจิต และคุณแม่วัฒนาอัคมีจิตเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
วันนี้จะมาโชว์ว่าพ่อกับลูกชายใครจะหล่อกว่ากัน ที่จริงแล้วนะครับพ่อต้องหล่อกว่าเพราะว่าผ่านประสบการณ์ได้เป็นคุณแม่มาก่อน ลดก็ได้นะครับเพราะว่ามอนิเตอร์มอนิเตอร์ เชิญครับคุณพ่อสมชัยอัคมีจิตนะครับ เดินด้านหน้าครับ ผู้บ่าวผู้สาวด้านหน้า เดินหน้า มีพ่ออยู่ข้างนี้มีพ่ออยู่ข้างผู้บ่าวสาวผู้บ่าว เออว่าพี่พี่อ่าข้างมีแม่ข้างนี้
เช็คเช็คทดสอบทดสอบหนึ่งหนึ่งหนึ่งเช็คเช็คเช็ค ทดสอบ เออขอเชิญคุณวราพรมลิทองนะคะแม่เจ้าสาวนะคะแล้วก็คุณอา พัฒนามลิทองนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
เชิญครับ
เช็คเช็คเช็ค เช็ค
ด้านนี้นะครับ
มันหอนเป็นปะคะ นะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
<laughs> วันนี้รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับท่านก็ได้พบกับ ทั้งคู่บ่าวสาวและก็คุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวและ เจ้าสาวนะครับพร้อมกันนะครับโอกาสนี้ก็พิธีกรวันนี้เราได้เกียรติสูงสุดให้เป็นประธานในการมอบมาลัยนะครับพวงมาลัย ก็เรียนเชิญนะครับ
ค่ะเรียนเชิญนะคะ ท่านที่จะขึ้นมาคล้องมาลัยให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสักไครนะคะ รองนายกอุดมหล่มศรีและอาจารย์พัชรีหล่มศรีครูชำนาญการพิเศษวิทยาลัยเทคนิคหนองคายกราบเรียนเชิญค่ะ
ถอยนิดนึงพอเขาถอยนิดนึง
เป็นญาติผู้ใหญ่ของทางฝ่ายชายนะคะ
แม่แม่ถอยนิดนึง
กราบเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะ ท่านรองนายกคล้องเลยนะคะ แล้วก็คุณอาจารย์พัชรีเรียนเชิญค่ะ
ครับเป็นประธานอาวุโสงานนี้นะครับที่
เดี๋ยวช้าๆมองกล้องด้านนี้ด้วยค่ะ
ให้เกียรติมามอบ พวงมาลัยให้สำหรับคู่บ่าวสาวนะครับ
เสียงปรบมือหน่อยค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ
ครับก็เป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งสำหรับ ท่าน
ท่านประธานเดี๋ยวเชิญสักครู่ค่ะ
รองนะครับรอง อุดมหลมศรีนะครับได้มาเป็นเกียรติมอบพวงมาลัยและพร้อมกับคุณนายนะครับ
เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ จะให้ท่านรองนายกนะคะ แล้วก็ คุณแม่พัชรีนะคะ ยังสวยอยู่เลยค่ะ
คู่คู่อมตะ
ก็ คู่อมตะ
วันนี้ได้รับเกียรติสูงสุดว่าเป็นคู่อมตะที่ดูแลครอบครัวนั้นมีความสุขและก็ตลอดและสร้างความร่มเย็นให้กับครอบครัววันนี้จึงเป็นเกียรติสูงสุดที่มาดูแลคู่บ่าวคู่สาวสำหรับคืนนี้ครับ
ค่ะ ดูแล ใช่ค่ะ แล้วก็ขอกราบเรียนเชิญให้กล่าวคำอวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวสักนิดนะคะ เรียนเชิญค่ะ
<laughs> ค่ะ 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 อ่า
ใกล้กันหน่อยค่ะ
<laughs> จะบัง อ่า คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ อ่าวันนี้นะคะ อ่าดิฉัน ในนามเป็น คุณป้านะคะแล้วก็คุณลุงของเจ้าบ่าวนะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นของเจ้าสาวแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ ที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งสอง โบ๊ทกับใบเตยได้มีวันนี้นะคะ แล้วก็ บ้านน้ำสวยเรานะคะ ตำบลสะไครเนี่ยแหละค่ะ ก็จะได้มีครอบครัวใหม่อีกครอบครัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะเห็นหลานๆนะคะ ออกมาให้เห็นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่ได้เกิดความรักใหม่ขึ้นอีกคู่หนึ่งนะคะ ดิฉันแล้วก็ ทุกๆคนก็ขอแสดงความ ดีใจกับคุณพ่อคุณแม่ที่ได้มีวันนี้แล้วก็ภูมิใจ กับลูกๆทั้งสองท่านนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาในงานนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เป็นคำอวยพรที่ซาบซึ้ง
และให้กำลังใจสำหรับคู่บ่าวคู่สาวสำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะและให้กำลังใจด้วย
อีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นท่านประธานโดยตรงนะครับท่านรองนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลสะไครท่านอุดมลมศรีนะครับจะมอบความรู้สึกและก็สร้างความภูมิใจและเป็นหลักเป็นฐานสำหรับคู่บ่าวคู่สาว และสำหรับค่ำคืนนี้ยังไงครับขอเรียนเชิญท่านครับ
ครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะไคร ท่านนายก เทศบาลตำบลสองห้อง ท่านอดีตสจสมโพธิรัตนคุณและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้รู้สึก ยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ได้มา ร่วมในพิธี มงคลสมรสของหลานชายนะครับ เห็น แขกๆทุกท่านนะฮะ ที่มาร่วมงานในวันนี้รู้สึกดีใจนะฮะเพื่อมาเป็นสักขีพยานในวัน อันเป็นมงคลของหลานชายในวันนี้นะครับ สำหรับ แม่บ้านเขาก็ให้โอวาทไปแล้วนะครับผมก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็ จะขอ พูดนิดหน่อยนะครับก็ขอให้คู่บ่าวสาวนะครับจงมีแต่ความสุขนะครับทำอะไรให้ เจริญก้าวหน้าในชีวิตครอบครัวต่อไปนะครับขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ปรบมือเป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคำอวยพรนี้นะครับท่านประธานขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งครับสำหรับท่านประธานและคุณนายนั้นที่ให้เกียรติมามอบ พวงมาลัยและก็